อีเรียมอยู่ที่ไหน กูถามว่าอีเรียมอยู่ที่ไหน ว่าไง อีเรียมอยู่ที่ไหน
ฉันบอกก็ได้ว่าอีเลียมอยู่ที่ไหน
โตโลบิน สอนคอนพิฆาต หมอยาเทวดา
เฮ้ย
เฮ้ยอีเลียม นี่แค่ซ้อมจริงจังอะไรนักหนาวะ
แล้วตากูก็ไม่ดีชิบหายเด็กกับพี่พัก
ก็ลุงบอกให้ฉันเต็มที่อ่ะ
มึงก็เต็มที่เกินไป แม่งแทงพวกกูเป็นกบเลย
เอาพวกเราเร่งมือเข้าหน่อยเดี๋ยวผู้ใหญ่มากันแล้ว แววเสร็จยัง เอามา
ลูกชุบของเองอ่ะมันดูน่ากินมากเลยแรม
แต่แรมว่ามันยังสวยได้มากกว่านี้อีกนะจ๊ะแม่
เองก็ชอบถ่อมตัว ลูกชุบของเองอ่ะดังตั้งแต่บางน้ำกร่อยจนถึงบางกะปิเลย ว่าแต่อีนางลูกสาวคนเล็กของฉันหายหัวไปไหนเนี่ย
ก็คงไปอยู่ที่วัดกับพวกตาสอนนั่นแหละ อีฟักทอง
จ้าแม่
ไปตามอีเลียมมาหน่อยสิไป
เอ้าใช้ฉันอีกแล้ว
ไม่ให้ใช้ลูกแล้วให้ใช้หมาที่ไหนเราไป แหม อุ้ย อุ้ย ทำไมกลับมาไวจังวะ
อีเลียมมาโน่นแล้ว
อุ้ย หยุดเดี๋ยวนี้เลยอีเรียม บอกกี่ทีแล้วอย่าไปยุ่งกับพวกอิตาสอนมันเป็นผู้หญิงต้องอ่อนหวานเรียบร้อยทำขนมแบบพี่เองไม่ใช่ไปต่อสู้บ้าบออะไรนั่นทำตัวแบบเนี้ยผู้ชายที่ไหนเขาจะเอาเอง
โอ๊ย
ไปอาบน้ำอาบท่าแต่งตัวดีๆเลยเตรียมต้อนรับผู้ใหญ่กับลูกเขา อ่ะนางแรมนางแจ่มไปดูขนมข้างในกันไป
อาจ้ะ
เร็ว
ไปจ้ะป้า
มา
แล้วมึงจะมายืนรอให้แม่มันกลับมาตีมึงอีกรอบไงฮะ
กูจะอาบน้ำอาบท่าแต่งตัวไปทำไม ลูกชายผู้ใหญ่อะไรนั่นเขาไม่สนใจกูหรอกโน่นเขาสนใจคนโน้นโน้น
และทำไมมึงถึงไม่ทำให้เขามาสนใจมึงล่ะ
ขนมบ้านแม่จันเนี่ยไม่เป็นสองรองใครเลยนะเนี่ย
ของที่ผู้ใหญ่ทานกันวันนี้ก็ฝีมือแม่แรมทั้งนั้นละจ้า
ว้า โอ้โหช่างเป็นแม่บ้านแม่เรือนดีแท้ <laughs> คือ ไอ้ที่ฉันมาวันเนี้ย ก็เพราะว่าไอ้เข้มเนี่ย มันเพิ่งเรียนจบจากพระนคร ก็เลยอยากจะให้ลูกชายฉันกับลูกสาวของแม่จันเนี่ยได้มารู้จักกันเอาไว้ <laughs> ก็เผื่อถ้าคุ้นเคยกันแล้วเนี่ยเราก็จะได้ดองเป็นทองแผ่นเดียวกันซะเลยนะ <laughs> แล้วลูกสาวของแม่จันนี่มีสองคนไม่ใช่เหรอ แม่อย่างนี้ก็ต้องให้ไอ้เข้มมันเลือกแล้วนะว่าจะชอบใครอะ <laughs> เอ๊ะ แต่ ลูกสาวอีกคนนึงหายไปไหนล่ะ
อีเรียม ทำอะไรของเองเนี่ย
ก็แม่บอกให้ฉันอาบน้ำอาบท่าไงจ๊ะ
แล้วทำไมมาอาบตรงนี้ หลังบ้านริมคลองมีทำไมไม่ไปอาบวะ
ก็วันนี้ฉันนึกอยากอาบตรงนี้ไม่ได้หรือไง
ไม่ได้โว้ย ไป
โอ้ย แม่จะดุอะไรฉันนักหนาเนี่ย
ก็ข้าให้เตรียมตัวรับผู้ใหญ่อ่ำแล้วทำไมมาทำแบบนี้
เรื่องเตรียมตัวรับผู้ใหญ่เนี่ยฉันเตรียมการแสดงเอาไว้1ชุดใหญ่แล้วจ้ะ
เอ้ย
ไปไปไป
มาเหมือนนัดกันไว้